น้องลิซ่าค่ะ ความแสนดีไม่เคยแผ่วกับคนรอบตัวไปเลยนะคะ อย่างคลิปก่อนก็ได้ส่งอัลบั้มทรายทั้งสี่ member ของ BLACKPINK ให้กับน้องคริสเตียนหรือว่าน้องหวังหนานจิ้นไปด้วย มากันที่คลิปนี้นะคะ แสนดีกับเหล่าเด็กฝึกไม่พอ ความใจดีกับเพื่อนๆแทกุกไลน์แล้วก็ทุกคนในรอบตัว ก็น่ารักไม่เคยแผ่วเลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดนะคะน้องลิสได้ซื้อของชิ้นหนึ่งให้น้อง MINNIE วงไอดอลด้วย ซึ่งน้องมินเนี่ยก็ได้ออกมาพูดเองเลยนะคะ ว่าน้องหนูน้อยเพนกวินตัวนี้เนี่ยลิซ่าซื้อให้นะ โดยลิซ่าบอกว่าหน้าเหมือนมินก็เลยซื้อให้เป็นของขวัญ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยน้องมินก็นั่งอยู่กับน้องสอน ซี แอล ซี ด้วยนะคะ ซึ่งน้องสอนก็ได้บอกว่าน่ารักมาก
น้องเพนกวินอันนี้ลิซ่าซื้อให้ บอกว่าหน้าเหมือนมิน ก็เลยซื้อให้ ก็เลยซื้อให้ น่ารักมาก
อ่ะเนี่ยเห็นไหมคือความเอาใจใส่อะค่ะ ของหนูตะลิสของพวกเรา น่ารักเนาะคือซื้อนั่นซื้อนี่ให้น้องๆเพื่อนๆตลอด ขนาดเด็กฝึกในรายการ Youth with You Season สามนะคะ ยังมีซื้อไก่ท่องไก่ทอด มีเลี้ยงพิซซ่า ให้น้องๆเด็กฝึกคนอื่นๆด้วย ไม่ใช่แค่เลี้ยงแค่คนในทีมเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยู่ด้วยก็ต้องมีความสุขอยู่แล้วนะ เป็นอีกหนึ่งคนดังมากๆในยุคนี้เลยค่ะ ที่ดังขนาดไหน แต่นิสัยก็ยังเหมือนเดิมไม่มีหยิ่งไม่เคยเปลี่ยนไปเลย และนี่ก็คือเหตุผลนะคะ ให้เรารักน้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันนะไอ้ยังไงสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดขอเอาข้อมูลมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ